สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องน้องตัวหนึ่งในครอบครัวของ Smaart นะครับอันนั้นคือ Smaart LE เวอร์ชันใหม่นะครับ ผมเซ็งนิดนึงนะครับ ตอนที่ผมเริ่มงานใหม่ๆนะครับ ผมต้องซื้อ Smaart ดี ไอ ทู นะครับ ตอนนั้นราคาอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน บาท ใช้ได้แค่ไมโครโฟนตัวเดียว พอเวอร์ชันใหม่ออกมาที่เป็น Smaart LE คุ้มค่ามากๆนะครับ เวอร์ชันใหม่ใช้ได้ไมโครโฟนหลายตัว ทำ Live Average ได้ ฟีเจอร์มันใกล้เคียงกับ Smaart เวอร์ชันเต็มนะครับ ถ้าเราใช้แค่สำหรับจูนระบบ เวอร์ชันตัวนี้เหมาะกับใครบ้างก็อันดับแรกมีคนที่ทำตู้ที่บ้าน ทำเครื่องเช่า หรือออกงานกลางแจ้ง คนที่ทำรถยนต์ คนที่ทำไฮไฟที่บ้านก็ใช้ได้ สิ่งที่ขาดอยู่ก็มีแค่เรื่อง setting ลึกๆ transfer function และโหมด impulse response นะครับ ที่วัดค่า อาร์ ที หกสิบ และค่า เอส ที ไอ ได้ การวัด SPL มันน้อยกว่าพี่ๆของมันนิดนึงนะครับ ถ้าเรามองหน้าจอนะครับ เมื่อก่อนใช้ได้แค่ไมโครโฟนตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ใช้ไมค์หลายตัวได้นะครับ วันนี้ผมมีไมโครโฟน สาม ตัว และมี Live Average ด้วย พอเราเปิด Pink Noise ตามปกติ ก็ใช้ได้ปกติเลย เข้ามาดูที่โปรแกรมนิดนึงนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่เราใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ เช่นมี Spectrum หรือ อาร์ ที เอ นะครับ ทีนี้ผมมีไมค์ตัวหนึ่ง และจะมี reference ด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใช้ไมโครโฟนหลายตัวก็ทำได้นะครับ แค่เปลี่ยนที่ ไอ โอ config ปึ๊บ ผมจะติ๊กอีก สองตัว เราจะขึ้นมาทันทีนะครับ ให้เราใช้ สิ่งที่ทำได้ไม่เยอะนะครับ ก็เรื่องค่าเฉลี่ยได้แค่ fast slow และ infinite ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆของ Smaart เช่น Smaart อาร์ ที Smaart Suite มันจะมีค่ามากกว่านี้ แต่ถ้าเราชอบใช้ค่าโรงงานก็ใช้ได้เหมือนเดิม ถ้าลองดูที่ transfer function view ก็ใกล้เคียงกันนะครับ รุ่นเก่านะครับ Smaart ดี ไอ ทู ใช้ได้แค่ไมโครโฟนตัวเดียว หมายถึงว่าใช้ได้แค่นี้ ก็หนึ่งไมโครโฟนนะครับ แต่ว่าใน Smaart LE ที่บอกใช้ไมโครโฟนหลายตัวพร้อมกัน และทำค่าเฉลี่ยพร้อมกันได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มีไมค์ทั้ง สาม ตัวนะครับ แล้วมี Line of Average ด้วย เราสามารถทำ EQ ของระบบเหมือนใน Smaart RT Smaart Suite หรือเมื่อก่อนเราต้องซื้อ Smaart V แปด ถึงจะทำได้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนซื้อ Smaart V แปด ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ตอนนี้ได้ฟีเจอร์ที่ใกล้เคียงกันในราคาที่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ สิ่งที่ขาดนิดนึงนะครับ คือ User นะครับ ตอนนี้ Smaart LE ใช้ได้แค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ แต่เวอร์ชันของ Smaart อื่นๆ ได้สองเครื่องพร้อมกันนะครับ แต่ผมมองว่าสำหรับคนที่ชอบใช้ค่าโรงงานที่จะทำแค่เหมือนจูนระบบทั่วไป และทำงานคนเดียว หรือจะมีแค่คนเดียวที่ที่บริษัทที่จูนระบบก็เหมาะมากๆนะครับ และเรื่องการวัด เอส พี แอล นะครับ เราสามารถวัด เอส พี แอล ได้แค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ที่อยู่ข้างบนขวามือของจอ ถ้าเราอยากจะรู้ข้อมูลแค่เรื่อง เอส พี แอล ก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราจะแสดงผลให้คนอื่นในจอใหญ่ๆ ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าอยากได้แบบนั้นก็ต้องซื้อเวอร์ชันใหญ่ๆของ Smaart นะครับสำหรับ เอส พี แอล แต่ละประเภทนะครับ ก็มีให้เลือก แต่ไม่มีประเภทที่เป็น Custom และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่หายไปคือการบันทึก เอส พี แอล ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้นั้นก็ต้องซื้อ Smaart เอส พี แอล หรือ Smaart Suite นะครับ ถ้าดูรวมๆของ Smaart LE นะครับ ผมมองว่าที่พัฒนาในในเวอร์ชันใหม่ก็คุ้มค่ามากๆนะครับ คือใช้ไมโครโฟนพร้อมกันหลายตัวออกใช้งานจริงได้ และประหยัดเวลาค่อนข้างเยอะหน้างานด้วยนะครับ สิ่งที่หายไปเป็นฟีเจอร์ที่ไม่ได้ใช้ทุกวันอยู่แล้ว เป็นฟีเจอร์ที่อาจจะใช้ในงานใหญ่ๆเท่านั้น หรืออาจจะเป็นฟีเจอร์ที่ใช้ในห้องที่สะท้อนมากๆเท่านั้น เรื่อง Smaart LE ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดี